โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกมเฟ้นหาผู้ที่มีศักยภาพของลิ้น ผมจะขออธิบายกติกาเกมคร่าวๆก่อนนะครับ แต่ละข้อเราจะมีผลิตภัณฑ์สองอย่างให้คุณได้ลองชิมและได้ทายมา ต้องชิมทั้งสองแก้วให้ครบและทายทีเดียวว่าซ้ายหรือขวาคืออะไร กติกาอีกข้อหนึ่งก็คือคุณจะต้องใส่เจ้านี่ฮะ ข้อสุดท้ายเป็นของเหลวบอกแค่นี้
โอเค
อือหือ ตอบได้แล้วเนี่ย พอกินแล้วอะ เค็ม
ผมดื่มหมดแก้วเลยได้ไหมแต่ผมได้กลิ่นแล้วผมว่าไม่ดี <laughs> อื้อหือ
รสชาติถึงไหม
ถึงถึงไตกูเลยเนี่ยเค็ม
กูได้กลิ่นกูต้องกินใช่ปะ
อืมโอ้โหกินจริงเหรอ เอ๊ะ
อื้อหือ
お前はもう死んでいる。
อื้อหือไอ้เต้อ้าวพระเจ้าโอ้พระเจ้า
何？
โอ้พระเจ้ากลับบ้านแล้ว
เฮ้ยอย่าพึ่ง
เอาไม่ใช่เหรอโหตี้
อ้าว
โอเคในเมื่อมึงเอามาให้กูลองก็กูก็จะลองให้จบมาผมวนกลับมาได้ไหม
ได้คุณวนกลับมาได้
แต่ผมไม่วนไปดีกว่า <laughs> อาทีเดียวพอยังเค็มมันเก่าอยู่เลยอ่ะ
กินมาตั้งแต่เด็กๆฝาเขียวภูเขาทองโตมากับมันแล้วชอบกินอันนี้กับไข่ต้มอ่ะชอบมาก
ตอบว่า แก้ว A เป็น
ซอสซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์
และแก้ว B คือ
ซอสแม็กกี้
อันนี้คือซีอิ๊วขาวยันบัวหยุ่นอันนี้เป็นซอสถั่วเหลืองภูเขาทองฝาเขียว
ตอบเลย
มันคืออะไรฮะ
ซอสถั่วเหลืองแล้วกันนะอันนี้เด็กสมบูรณ์
แล้วแก้ว B ล่ะ
แม็กกี้
อ่ะคุณคิดว่ามันคืออะไรอ่ะที่ผมให้คุณกินข้อสุดท้าย
แม็กกี้ไง
มาคุณมีคำตอบในใจไหม
ไม่มีเลยอ่ะตื้อหมดแล้วหัวตื้อเลย
ลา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 